ถอนออกไหมครับ
แล้วก็การระเบียบว่าด้วยการแต่งกายบัณฑิตนะครับเราเรารับทราบนะผมได้แจกไปแล้วนะทาง ฝึกซ้อมรับปริญญาบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สาศาสตร์มี หกรูปคน ซึ่งการซ้อมรับปริญญาบัตร ในครั้งนี้
การซ้อมรับในเบื้องต้นแล้ว งามทั้ง คุณธรรมจริยธรรม ท้ายที่สุดนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย
สาขาปรัชญาในระดับปริญญาโทจะมาที่นี่ สีเสื้อครุยของท่านท่านต้องภูมิใจนะครับไม่ได้สีพนักงานดับเพลิง แต่เป็นสีประจำพระองค์ นะฮะรัชกาลรัชกาลที่สี่ นะฮะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ชื่อมหาวิทยาลัยชื่อของพระองค์ท่าน
เดี๋ยวเรียกให้ท่านก่อน นางสาวสิริพรทอง มิสทองเรียนเชียร์
ร้อยนะครับร้อยประมาณสองเก้าสามเก้า ร้อยสามเก้าครับร้อยหนึ่ง วาย ครับ เก็บ
ทุกครูนะครับท่านเวลา ถ่ายรูปท่านดูนิดนึง แถบสีปริญญาตรีครับแต่ถ้าเป็นรัฐศาสตร์ นะครับสำหรับบัณฑิตที่ถ่ายรูป คำทวีและมีคำ นะครับ สถานที่ที่เราเรียนมาครับ ท่านใดที่ไม่เข้ารับนะครับเขาไม่ได้เข้ารับจริงต้อง
การเรียนไม่สายจนเกินไปสำหรับผู้ที่อยากจะ มีการศึกษาที่ ที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้เราอยากได้ปริญญาจากมหาวิทยาลัยเราก็ต้องเรียนนะคะ และที่สำคัญเราต้องเป็นตัวอย่างให้กับ ลูกหลานที่ จะโตขึ้นมาเขาจะได้มองเห็นภาพว่า ขนาดคุณย่ายังอายุขนาดนี้ยังเรียนแล้วทำไมเขา ก็จำเป็นจะต้องเดินตาม